สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วนในห้องสารของ www.sevana4u.net ครับกองทัพเดินด้วยท้องครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านครัวต้นแคนะครับครัวต้นแคตอนนี้อยู่ที่ซุ้มเถียงนานะครับเถียงนาเพราะว่ากับข้าวร้านนี้อร่อยไม่แพ้ร้านอื่นครับอีก 5-6 กิโลจะถึงเมืองพลนะครับ กับข้าวอีสานบ้านเฮาครับไม่ว่าจะเป็น แกงหน่อไม้ดองไก่นะครับปลานิลทอด หรือแม้แต่ลาบปลานิลโอ้อร่อยครับที่นี่นะครับ การันตีโดยดร.อุ๋งเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภาพรวมกันนะครับมีห้องแอร์ด้วยนะครับมีซุ้มหลายซุ้ม เรียกว่าบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์เก่ง ถ่ายบรรยากาศทั่วไปก่อนเข้าไปถ่ายอาหารครับ ครับก็กับข้าวมานะครับดูครับโอ้โหเนี่ย แกงไก่ หน่อไม้ดองครับ เนื้อทั้งนั้นครับเนื้อทั้งนั้นแกงไก่บ้านนะครับนี่อันนี้ ลาบครับดูครับลาบโอ้มะม่วงนะครับมะม่วงสับโอ้ทอดสับนะครับแล้วปรุง นี่ผักสดครับ โอ้ยพูดมาแล้วน้ำลายไหลครับ เดี๋ยวอาจารย์เก่งดูวิธีการกินนะอาจารย์เก่งนะ นี่ครับเดี๋ยวให้มาดูวิธีการกินตักมาอย่างนี้เลยก็ได้ครับนี่ ตักเลยเนาะ สดโกโก้นะวันนี้เดี๋ยวสดโกโก้นะครับนะ สดโกโก้ สดยังไงสดโกโก้โอ้ยนี่บวงครับนี่ต้องบวงบวงบวง โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ คักคักเขาท่าเขาท่าเขาท่ามาเรือ มาน้ำ เอาพริกน้ำ เรื่อง ขาดนี่เนี่ยขาดบักกระเทียมครับพริกสดเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเอามาให้ไหม โอเคครับ แซ่บแซ่บแซ่บ ตอนนี้ก็ถึงตอนที่เปิดกินตังน้ำเนาะเมื่อทุกอย่างเรื่องครับนี่อันนี้หลายครับนี่หลายครับมีกินบ้านมื้ออื่นครับอุ่นกินครับ นี่ครับโอ้ย นี่ครับไม่ต้องใส่กิ้งครับใส่ข้อครับ ข้อคือเกิดเหตุไล่ของผู้ใหญ่บ้านให้ก่อนนะครับ โอ้แซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บนะครับอย่าลืม มาเลยครับมาฟังนี่ก็มาลองเบิ้งเดี๋ยวจะว่าอาจารย์อุ้งขี้โม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับครัว ต้นแคนะครับขอบคุณครับ